สวัสดีครับ อยู่กับผม Big Big ในช่อง Big Big Channel นะครับผม ในวันนี้เราก็จะมาแนะนำความรู้คอมพิวเตอร์นะครับ เกี่ยวกับการเพิ่มแอดมินเพจ Facebook นะครับ ว่าจะเพิ่มยังไงนะครับ การเพิ่มในนี้มีหลายระดับนะครับผม ช่วงนี้ระวังโควิดกันด้วยนะครับผม เสียงผมเป็นอย่างนี้เพราะว่าผมเพิ่งตื่นนะฮะ ไม่ได้เป็นโควิดแต่อย่างใดนะครับ ส่วนเรื่องโควิด สิบเก้า ก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพ ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันเลย ก่อนอื่นนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้าเพจของตัวเองนะครับผม พอเข้ามาที่หน้าเพจของตัวเองแล้ว เราต้องการเพิ่มแอดมินเพจให้เราไปที่การตั้งค่านะฮะ แถบข้างบนนี่ไหมการตั้งค่า เอาเมาส์ไปชี้ แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าการตั้งค่าครับ แล้วยังไงต่อ ให้มาทางซ้ายมือเห็นไหมตรงนี้ครับ บทบาทในเพจเนี่ย เห็นปะบทบาทในเพจนะครับ แล้วก็เข้าไป พอเข้าไปเสร็จแล้วเพิ่มผู้จัดการชุมนุมเราไม่ต้องไปสนใจมันครับ เราสนใจแค่นี้กำหนดบทบาทในเพจนะครับ แล้วถ้าเรากำหนดบทบาทในเพจ มันมีให้เลือกหลายตัวอย่างเลยเห็นไหมผู้ดูแลผู้แก้ไขผู้ควบคุมผู้ลงโฆษณาผู้วิเคราะห์นะครับ ไอ้ผู้ต่างๆเนี่ยหมายความว่าอย่างไร เราไปดูกันนะครับ โดยการกดที่เรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ กดไป เห็นไหมฮะ ถ้าเป็นผู้ดูแลเนี่ย ก็จะมีบทบาทเทียบเท่ากับเจ้าของเพจเลยนั่นเองนะครับ ผู้แก้ไขนะครับ ก็จะหายไปหนึ่งช่องก็คือการจัดการบทบาทและการตั้งค่าของเพจนะครับ ส่วนแบบอื่นสามารถทำได้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขและเพิ่มแอปนะครับ สร้างและลบเพจ เออซบสร้างและลบโพสต์นะครับ ในนามของเพจ แต่ลบเพจไม่ได้นะครับ ผู้แก้ไข ส่วนผู้ดูแลสามารถทำได้หมดทั้งลบเพจ เพิ่มผู้ควบคุม เพิ่มแอดมินนะครับ ให้เพื่อนๆเข้ามาดูตามตารางนี้เลยนะครับผมว่าจะเพิ่มใครอยู่ตำแหน่งไหน ผู้ควบคุมผู้ลงโฆษณานะครับ ผู้วิเคราะห์ผู้จัดการงานนะครับผม ในวันนี้ผมจะมาเพิ่มเป็นผู้ดูแลร่วมกับเพจผมเลยนะครับ ถ้าเรากดเพิ่มแต่ละอย่างเห็นไหมมันจะไม่มีอะไรขึ้นเตือนเราเลย แต่ถ้าเราเพิ่มผู้ดูแลเนี่ยเขาก็จะมีการขึ้นเตือนเราว่า หากคุณกำลังเพิ่มผู้ดูแลใหม่ไปยังเพจของคุณ โปรดจำไว้ว่าพวกเขาจะมีสิทธิ์การอนุญาตเดียวกันกับที่คุณมีเพื่อทำการเปลี่ยนแปลงต่อเพจ ดังนั้นเขาสามารถลบเพจเราได้ หากเรามีเพื่อนที่ไม่ไว้วางใจมาก เราก็อย่าให้ไปเป็นผู้ดูแลเพจนะครับผม ให้เขาเป็นแค่ผู้ควบคุมเพจก็พอ แต่อันนี้ผมไว้ใจเขานะครับ เพราะเป็นผมเองนะฮะ ผมก็จะพิมพ์ชื่อเขาไปเลย นี่ชินบัญชาสายสืบ แล้วก็กดเพิ่มนะครับ เห็นไหมฮะ ความปลอดภัยของคุณ คุณต้องป้อนรหัสผ่านอีกครั้งนะครับ ผมขอป้อนรหัสผ่านสักครู่หนึ่งนะครับผม พอป้อนรหัสผ่านเสร็จแล้วให้คุณกดส่ง อ่า ตอนนี้ นี่ผมเซฟไปเลย ตอนนี้คุณชินบัญชาก็ได้เข้ามาแล้วนะครับ เป็นผู้ดูแลนะครับ รอดำเนินการนะครับ หลังจากนั้นให้คุณชินบัญชากดตอบรับ แค่นั้นเองการเพิ่มเพจมีเท่านี้นะครับ อ่า ผมจะลองไปดูหน้า หน้า หน้าเฟซของคุณชินบัญชานะครับ เห็นปะว่าจะมีอะไรขึ้นมา ยังไม่มีอะไรขึ้นมานะครับ นี่ไงเชิญเป็นผู้ดูแล นี่ไง มาแล้วนี่อันที่สาม เราก็คลิกเข้ามาปุ๊บ แล้วก็ยอมรับนะครับ กดยอมรับแค่นี้เองนะครับ ผมขอ จบ คลิปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Big Big Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ